เอาละครับช่วงนี้ในหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกลงมาแล้วที่เหนือคือจังหวัดชัยภูมิทีนี้พอฝนตกลงมานะครับก็จะมีน้องอึ่งเนี่ยออกมาเล่นน้ำกันแล้วก็ทางชาวบ้านก็เลยออกไปจับน้องอึ่งเนี่ยมาทำเป็นเมนูอาหาร
ค่ะ อ่า
ว่างๆจะพาน้องสุไปชิม <laughs> ครับผมฝนแรกในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับมาแล้วนะครับทางชาวบ้านเนี่ยตามเชิงเขาออกจับอึ่งอ่างมาประกอบอาหารเปิบพิสดารและขายให้กับผู้ที่ชื่นชอบอาหารป่านะครับนำไปวางขายโดยอึ่งอ่างไข่เนี่ยขายกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทส่วนอึ่งไม่มีไข่นะครับกิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทสร้างรายได้งามนับพันบาทต่อคนต่อวันครับ ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับมีฝนตกกระจายในหลายพื้นที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามเชิงเขาอำเภอหนองบัวระเวนะครับแล้วก็อำเภอเทพสถิตพากันออกมาจับหาอึ่งอ่างที่ออกมาเล่นน้ำผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ตามท้องนาป่าละเมาะหรือว่าตามไร่สวน ได้อึ่งอ่างมาไม่ต่ำกว่าวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อคน แล้วก็นำมาส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเมืองชัยภูมินะครับ โดยอึ่งอ่างสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนูเช่นผัดกระเพราต้มยำหรือจะนำไปปิ้งหรือว่าไปย่างก็ได้แต่เมนูที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับก็คือต้มยำอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน ส่วนราคาขายอึ่งอ่างฝนแรกปีนี้นะครับเปิดตลาดนำมาวางขายอึ่งอ่างไข่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทซึ่งขายหมดแล้วนะครับส่วนอึ่งอ่างไม่มีไข่จะขายอยู่กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาทสามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่วันละกว่า สองพันถึงสามพัน บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็สามารถทำให้แม่ค้าในช่วงนี้นะครับมีรายได้เข้ามาด้วยครับ
ค่ะนายยุงจูนชีพอายุ ห้าสิบ ปีค่ะพ่อค้าขายอึ่งอ่างตลาดสดเทศบาลเมืองชัยภูมิค่ะบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะจังหวัดชัยภูมิเนี่ยมีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะบริเวณกว้างก็นับว่าเป็นฝนแรกของปีทำให้อึ่งอ่างภูเขานะคะที่จำศีลอยู่เนี่ยได้ออกมาหากินแล้วก็เล่นน้ำฝนร้องหาคู่ผสมพันธุ์กันเป็นจำนวนมากชาวบ้านจึงได้พากันออกมาจับอึ่งอ่างมาขายค่ะเป็นรายได้เสริมเนี่ยให้กับครอบครัวโดยอึ่งอ่างนะคะจะออกมาให้จับปีละครั้งในช่วงนี้เท่านั้นตนเองเนี่ยก็ไปรับซื้ออึ่งอ่างใกล้ๆเชิงเขาในเขตอำเภอเทพสถิตค่ะนำมาขายในเมืองชัยภูมิระยะทางห่างกว่า แปดสิบ กิโลเมตรนะคะจึงถือว่าเป็นอาหารป่าหารับประทานได้ยากจึงเป็นที่ต้องการของผู้คนค่ะซึ่งนิยมไปนำไปประกอบอาหารค่ะไปฟังเสียงพ่อค้าขายอึ่งอ่างกันค่ะ
ไอ้นะเขาเรียกอะของปีไหม
อะไรครับ
ครั้งแรกของปี
ครับครั้งแรกของปี
อืมเป็นไงการตอบรับปีนี้
ครับครับ
ลูกค้าเป็นไงครับแย่งกันซื้อยัง
ยังครับยังครับเพราะว่าเขายังไม่รู้
ยังไม่รู้
ครับ
เขาออกมาเมื่อนี้เจ็บรถครับ
เมื่อได้แค่สิบกว่าโลครับ
มันยังออกหน่อยอยู่
นั้นนะครับที่ตลาดสดเทศบาลเมืองชัยภูมิในช่วงนี้ยังมีชาวบ้านนะครับออกไปหาแหย่ไข่มดแดงมาวางขายในราคากิโลกรัมละแปดร้อยบาทซึ่งเป็นไข่มดแดงขนาดโตเต็มที่จะมีราคาแพงกว่านะครับหรือว่าเป็นไข่แม่เป้งนะครับซึ่งมีผู้มาจ่ายตลาดเนี่ยเลือกซื้อนำไปประกอบอาหารอย่างคึกคักเช่นเดียวกันครับ
ทั้งเมนูฝนแรกเนี่ยก็จะเป็นอึ่งอ่างไข่นะคะกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทหรือว่าไม่มีไข่สามร้อย ห้าสิบ รวมไปถึงไข่มดแดงกิโลละ แปดร้อย พี่วิเลือกทานอะไรดีคะ
ก็ทานไข่